thank <laughs> you สวัสดีค่ะฟอยี่พิชนันวิทยานนท์ค่ะหนึ่งในผู้ก่อตั้ง Upick ประเทศไทยค่ะ Upick เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์ในรูปแบบของโซเชียลคอมเมอร์สนะคะโดยจะมีฟีเจอร์ที่โดดเด่นพิเศษให้กับสมาชิกของแอป,ปเราค่ะคือ <c oughs> จะได้รับเงินคืนทุกการซื้อนะคะแล้วก็จะได้รับค่าอคาอมมิชชั่นค่ะเมื่อมีการแชร์สินค้าลงในโซเชียลมีเดียเช่น Line หรือ Facebook ค่ะซึ่งเราจะเรียกสมาชิกของแอปพลิเคชันเราว่า u p i g g e r ค่ะ Upick เอามงกการตลาดจากแบรนด์และเจ้าของสินค้ามาจ่าย กับผู้บริโภคที่เป็นยูทิกร์เมื่อมีการบอกต่อเกี่ยวกับสินค้าหรือโปรโมชั่นนั้นๆลงในโซเชียลมีเดียค่ะโดยยูทิกร์จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนี้ในรูปแบบของเงินสดโอนเข้าบัญชีตามรอบบินค่ะเมื่อมีคนมาซื้อสินค้าจากลิงก์ที่แชร์ออกไปสินค้าที่ยูทิกร์สามารถเลือกแชร์ได้นะคะมีมากกว่า2องห0ืนรายการค่ะ จากทั้งแบรนด์ไทยและต่างประเทศนะคะเช่น L'Oreal, o l e y Pantene, a r m e n g a r d o n JBL, Mami Poco, Baby Love และสินค้าไลฟ์สไตล์อื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงแบรนด์ดังใน i ิน t a g r a m ด้วยค่ะ y o u ิ i c มองว่าการบอกต่อของผู้บริโภคนะคะเป็นหนึ่งในช่องทางการตลาดที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะซึ่งงบการตลาดของแบรนด์ต่อป,ปีนะคะมีมูลค่ามากมายถึงหลายหมื่นล้านบาทลหลายๆแบรนด์ค่ะจึงสนับสนุนกับการเอางบการตลาดบางส่วนนี้ ะะมาจากใี่กับผู้บริโภคที่บอก่อกเกี่ยวกับสินค้านั้นๆค่ะวิธีเป็นยูพิกเกอร์หรือสมาชิกของแอป,ปเรานะคะก็ง่ายมากๆค่ะขั้นตอนที่1นนะคะให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันค่ะใส่รหัสคำเชิญนะคะแล้วก็เลือกช็อปสินค้าชิ้นแรกชิ้นเดียวค่ะภายใต้หมวดหมู่ที่ชื่อว่ายูพิกชอยส์ค่ะซึ่งก็จะเป็นสินค้าในชีวิตประจำวันนะคะเช่นเจลล้างมือแชมพูกระทะชุดเครื่องนอนรวมไปถึงสินค้าแฟชั่นและเครื่องสาอางค่ะ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้คนไทยมีรายได้จากการทำงานที่บ้านและผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ UP ได้จัดทำคอร์สเรียนออนไลน์ฟรีค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะอยากจะมีรายได้จากการแชร์สินค้าลงในโซเชียลมีเดียค่ะโดยท่านสามารถลงทะเบียนได้นะคะตามรายละเอียดที่อยู่ด้านล่างค่ะและเรานะคะก็จะมีทีมงานที่คอยดูแลช่วยเหลือท่านหลังจากที่คอร์สเรียนจบด้วยค่ะ สุดท้างนี้ฟอยและทีมงานยู i ิกขอให้ทุกๆท,ท่านปลอดภยัยและขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ